นะเพราะว่ามันเขาเรียกมันเขาเรียกมันอัปเดตเซิร์ฟมาแล้ว ก็ผมว่าน่าจะถึงเวลาที่จะเราต้องเปิด Battle Pass ดีกว่า เอาเป็น Battle Pass แบบพรีเมียมแล้วกัน มีพรีเมียมแล้วก็ Standard นะก็ไปครบแล้วนะถึง ถึงวันที่อะไรวะ วันที่สิบหกเดือนหกยึดเคนะครับผมนะใครยังไม่เปิดก็ดูนะครับผมว่าผมมีการเปิดแล้วเปิดเซิร์ฟใหม่อัปเดตใหม่นะครับผมของ FC Online ที่เอานักเตะคาร์ด นักบอล เบอร์เจ็ดมานะครับผมแล้วก็ยูโรวะนั่นแหละตามนั้นนะตามสภาพ ผมขอซื้อพาร์ทก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปซื้อ เลออะไรวะไม่เลอเว้ย มี Standard แล้วก็พรีเมียมนะถ้าพรีเมียมอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน FC นะก็มูลค่า ห้าร้อยแปดสิบ อีกอันหนึ่งก็ สามร้อยมีทอนนะสามแบงค์แดงมีทอนนะ ก็ขอเปิดแบบพรีเมียมก่อนแล้วกันนะครับผม สรุปซื้อไปแล้วหนึ่งชิ้นก็เหลืออยู่นิดนึง ผมปากหอมคอแล้วกันนะ ผมว่า นี่ผมจะเปิดแบบพรีเมียมก่อนแล้วนะแต่ผมขอเคลียร์เขาจะเคลียร์ของก่อน จะได้รู้ว่าผมมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะจะได้แบบไม่งงนะว่า ว่า Battle Pass รอบของเดือน พฤษภาเออรอบพฤษภานะครับผม ว่าจะได้อะไรนะครับผม จะเกลือหรือไม่เกลือเราไปชมกันดีกว่า ฝากกดหัวใจให้ด้วยกดติดตาม GangEarthV2 ให้ด้วยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวแพ็คใหม่เดี๋ยวค่อยรอสักครู่นะครับผมนะก็ฝาก นะครับผมฝากช่องบ้านแดงบ้านน้ำเงินด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับกดหัวใจ ส่งหัวใจให้ก็ดีนะครับผมนะก็ยินดีเหมือนกันยินดีรับ มาครับผมอันนี้ผมเลือกจากประสบการณ์ของผมนะเว้ย คนที่เลือกหกถึงแปดอะก็แล้วว่า รวยกับชิปนะ แต่ส่วนมากมันก็จะลงมันก็จะลงไปมากกว่านะครับผมนะแต่ผมใจมันนักสู้นะ นักสู้เราก็ต้องสู้ให้ถึงถึงที่สุดใช่ป่ะไปเลือกหกถึงแปดครับ มา เรียบร้อยครับผมส่งมาเรียบร้อยแล้ว โคตรเร็วอ่ะรับเร็วมากเลยเนี่ย มา อันนี้ก็เลือกหกถึงแปดก็มีหกชิ้นนะครับผมไม่แล้วก็มีอันนี้ต่างๆนานานะ แต่เรามาดูอ่ะของดี เด็กดวงขนาดไหนว่า Battle Pass นะรอบนี้ของเดือนพฤษภาคมนะ ก็พรุ่งนี้ก็เริ่มวันที่หนึ่งเปล่าวะ ก็ยังเว้ยพรุ่งนี้สามเอ็ดอยู่ เอาเงินก่อนแล้วกันนะครับผมเงินก็จำนวนมากนะครับมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดชิ้นนะครับผม ก็เงินตัวนี้ก็สามารถประทังชีวิตได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน ไปครับผมก็ได้หนึ่งล้านล้านนะครับผมโดยประมาณนะหนึ่งล้านล้านนะ Battle Pass รอบนี้ให้เยอะกว่า เดือนที่แล้วอ่ะลองลองไปดูย้อนหลังได้นะผมย้อนหลังก็สามารถไปกดติดตามที่ GangEarth V2 นะครับผมใน Youtube ก็ได้เหมือนกันนะครับผมไปครับ มาเรามาดูการ์ดดีกว่า การ์ดบวกแปดอ่ะมันมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ คือสี่ชิ้น อืม Battle Pass มีอยู่สี่ชิ้นนะครับผมก็ จากพิจารณาเอาไปไหนก่อนดีเราควรไล่นะ ควรไล่ที่ยังไม่ใช่ แปดแล้วกันนะครับผมไปครับผม ซี ยู ไม่ต้องลุ้นนะ ไม่ต้องลุ้นกูยังไม่ลุ้นเลยมาแล้วเฮ้ย เขาเรียกว่าเปิดเขาเรียกเปิด อัปเดตเซิร์ฟมันต้องแบบ rerun ใหม่ถูกต้องมากเออนั่นแหละอันนี้เป็นสามถึง ห้านะครับผมค่าพลังต้นหนึ่งร้อยหกเป็นปียี่สิบสี่ อี พี นะยี่สิบสี่ อี พี ปีนี้ผมว่าแม่งเล่นไม่ค่อยดีว่ะจริงๆนะเว้ยนะมันเล่นไม่ค่อยดีจริงๆนะ มาครับผม ใครถูกใจก็สามารถส่งของขวัญให้ได้นะครับผมนะหัวใจไม่ว่าจะเป็นโดนัทนะได้หมดหวานเจี๊ยบ
อันนี้เติมแพ็คอะไรครับ
เป็น Battle Pass Premium ครับผมนี่ Battle Pass Premium ทำเติมจัดกันหรือยังอันนี้ก็จัดให้ดูนะครับผมเนี่ย Premium เหลือ Standard แต่ Standard เดี๋ยวค่อยละกัน Premium ครับผมก็ห้าร้อย ห้าร้อยแปดสิบนะ ดูที่มันจะได้เลยได้เงินก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านล้านครับผมหนึ่งล้านล้านหนึ่งเนี่ยประมาณนั้นเนี่ยหนึ่งล้านล้านนะแต่ก็การ์ดเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยเรามาดูผล ผลแห่งผลแห่งกรรมแล้วกัน <laughs> โอเคครับผมอันนี้ก็สามถึงห้านะครับผมดูดิเรียกพลังแห่งการ เรียกว่าปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์มาแล้วมันจะได้อะไร เห็นบางคนแม่งก็ได้ดีนะเว้ย ดูดิเราจะแบบมือท้องเหรอวะ อยากมือท้องบ้างอะแม่งมือขี้ โอ้โห เซกิโอ อะไรวะ มือทองมือทองเป็นยังไงวะ มาอันนี้สามถึงแปดคือเราไม่ต้องลุ้นอ่ะเนาะคือมันให้มาก็คือมันเป็นการ์ดแบบว่าเขาเรียกว่าการ์ด ก็รู้อยู่เนาะสามถึงแปดอ่ะเราไม่อยากพูดแล้วกัน คือแม่งปีต่ำๆแต่ให้สามถึงแปดมามัน เนี่ยอย่างว่าเราก็บ่นไปนะเฮียบ่นไป มาทำเขาเรียกมาทำทีมมาทำทีม เนี่ย มึงให้มาได้ยังไงอ่ะบวกสามเนี่ยเนี่ยคือสามถึงแปดมึงให้มาได้ไง บวกสามแล้วค่าพลังไอ้เหี้ย โอ้ยแต่โดนแต่โดน เนี่ยไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วครับ นะ นี่เราไพ่กราฟให้เราอยู่นี่นะ ขอเปิดหัวก่อนรอบแรกนะหนึ่งร้อยหกอันนี้คือใบเขาเรียกว่าใบใบใบสุดท้ายของ Battle Pass แบบพรีเมียมอันนี้ผมเลือกเป็นหกถึงแปดนะไม่เอาการันตีแปดมา มา ขอขอจูดเบบิงแฮม เอฟ ซี เอ็มบัตเตอร์ ไปครับบวกแปด กดคำที่คำว่า รอเด็กนะเปิด เปิดหนึ่งชิ้นไปก่อน ลั่นลั่นเนาะไม่ลั่น มา ไอ้เหี้ยไฟใหญ่เขาไม่มา โอ้โห บวกหกที่จะต่ำสุด ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ผมว่าผมว่าเละอ่ะจริงๆนะ อันนี้โฮมโกหนึ่งร้อยเจ็ด หกถึงแปดครับไป เฮียเอาเรื่องแล้วเนี่ย โดนนะโดนแล้วครับพี่น้อง ไฟใหญ่ครับผม ซี บี ใครวะเฮ้ยไอ้นี่เหรอวะ โอ้โห มึงก็ให้แปดก็ไม่ได้เนาะ บาเลซี่นะ เอซีมิลานนะเอซีมิลานโนนะชื่อใน FC Online จะ เอซีมิลานโนนะ ไม่ใช่แล้วเพื่อให้มาได้ไงเนี่ยเนี่ยดูใบสุดท้ายนะ กำไรมันอยู่ใบนี้นะก็คนที่แบบว่าคิดอยู่ว่ากำลังจะ เปิดเขาเรียกว่า Battle Pass แบบพรีเมียม นะ มันจะดีหรือเปล่าก็การันตีแน่ได้หนึ่งล้านล้านอะได้หนึ่งล้านล้านแน่นอน ในราคานี้ เจ็บนี้ ผมผมว่าเจ็บมาเยอะ ผมพูดเลย ไปครับผม คือไฟใหญ่ครับผมซีซี อาร์เจนตินาเฮ้ย ธงอะไรวะนึกก่อน อุรุกวัยเหรอธงอุรุกวัย นึกว่าเจนตินาไม่ใช่ เนี่ยแหละครับผม ก็ได้แปดจริงอ่ะแต่ดูดิ อุรุกวัย คืออะไรวะ มัสลาอ่านไม่ออกนะขออภัยนะครับผม เอ๊ก็ไปเสร็จนะครับผมไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ ซี บี ซี บุง ซี บี อ่ะผมก็ไม่ค่อย ซี บี ไว้แรกแรกแรกโค้ดนะครับผมบางคนโค้ดมีไม่เยอะอันนี้ผมก็ตึมอ่ะโค้ดอ่ะ ยังขี้เกียจกดอยู่เลย ก็ไปเสร็จนะครับผมก็ได้ละได้เท่าไหร่ เรามาลุ้นกันนะ ไป แค่ทิ้งแม่งเหรอมั้งใส่ เมื่อกี้เมื่อกี้อ่าหนึ่งตัว ที่ไคเบิร์ดไม่ใช่ แคมเบิร์กแคมเบิร์กใช่วะไม่ใช่แคมเบิร์กอเลซี่ จำไม่ได้เลย ไอ้นี่เออ คือเมสเสจก็น่าเกลียดอะคือน่าเกลียดเกินไปไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ นี่ซีโอ ไอ้นี่เออจำได้ หมดละ ก็ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยเอาแบบสูงอ่ะตั้งสูง สูงก็ หก หกร้อย หกร้อยนะเอ้ยหกแสนหกแสนล้านล้านนะครับผมก็บวกเงินเป็นหนึ่ง หนึ่งล้านล้านรวมกันหนึ่งจุดหกล้านล้านโดยประมาณนะก็เนี่ยแหละ เข้าใจ ในราคานี้ครับผม Battle Pass แบบพรีเมียม ถ้าถ้าจะเอาจริงๆก็แนะนำแนะนำให้เอาเป็นการตีแปดดีกว่านะผมผมว่าชัวร์กว่านะจะได้แบบว่าไม่ต้องมาผิดหวังนะค่าพลังมันเยอะกว่าด้วยผมว่า